เราได้รู้จัก Kia Sportage มาตั้งแต่ปี 1993 ในฐานะ SUV รุ่นบุกเบิกของค่าย ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยเคยเข้ามาขายอยู่พักหนึ่ง ล่าสุดก็ได้ฉลองครบรอบ 30 ปี มาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างที่ต่างกับรุ่นปกติ หน้าตาภายนอกก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังที่จะมาเป็นแบบสีดำด้านพร้อมกับกระจังหน้ากระจกมองข้าง และก็ราวหลังคาก็จะมาในลักษณะกันก็คือต้องรมดำไว้ก่อน ส่วนราวหลังคานั้นบอกเลยว่าไม่ใช่แบบแนบกับตัวรถมันเป็นแบบยก มันได้อารมณ์เหมือนกับ Kia Sportage รุ่นแรกเลย แต่ถ้าเกิดว่าเสริมอากาศกันชนพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าแบบนั้นนะโอ้โหมันเป๊ะเลย ส่วนล้ออัลลอยนั้นก็จะมีขนาด 18 หรือ 19 นิ้วขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งรุ่นย่อยไหนพร้อมกับโป่งล้อสีดำเรียกได้ว่าเติม character สปอร์ตแบบเต็มตัว แม้ว่าภายในห้องโดยสารนั้นจะไม่มีอะไรที่ปรับให้ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วทั้งมาตรวัด แล้วก็ตัวเครื่องเสียงเองที่จะรองรับลำโพง Krell KRELL พร้อมกับแอร์อัตโนมัติที่จะแยกฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ช่องแอร์ที่จะมีดีไซน์แปลก รวมถึงเกียร์อัตโนมัติจะมาเป็นแบบสวิตช์หมุนเหมือนกับคาร์นิวัลที่เรารู้จักกันดี แต่ทีนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดเขียว ซึ่งให้ character ที่แปลกตาขึ้น นอกจากนี้ตัวเบาะเองก็จะมีการทำวัสดุด้วยหนังสลับกับผ้าสเวดซึ่งจะมีการปักโลโก้ 30 ปี Sportage มาให้พร้อมเลย และก็ลายเบาะนั้นบอกเลยว่าพิเศษสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ นอกจากนี้ก็จะมีการอัดออปชันต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะครับก็จะมาเป็นแบบ 2 ชั้นทั้งหน้าและหลังกับถุงลมนิรภัยสำหรับผู้โดยสารแถว 2 เรียกได้เลยว่า นอกจากความหรูหราและไฮเทคแล้ว ตัวออปชันต่างๆนั้นก็จะมีการเพิ่มให้ตัวรถนั้นดูมีคุณค่ายิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับรุ่นปี 2024 ก็จะมีการนำสีแดงอินฟราเรดออกไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นการลดทอนสีที่ขายไม่ได้ออกไปนั่นเอง ส่วนเครื่องยนต์ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องเบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตรกำลังอยู่ที่ 180 แรงม้าแรงบิด 265 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบคลัตช์คู่ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบก็จะมาเป็นแบบ 2.0 ลิตรกำลังอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิด 417 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ทั้งสองเครื่องยนต์มาพร้อมกับระบบขับหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ ทั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็จะมาเป็นแบบ 1.6 ลิตร Smart Stream กำลังอยู่ที่ 180 แรงม้า แรงบิด 265 นิวตันเมตร ก็คือเท่ากับเครื่องยนต์แบบธรรมดาเทอร์โบนี่แหละ แต่ว่าก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง 60 แรงม้า แรงบิด 264 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะ และก็มีทั้งขับหน้าและขับ 4 เหมือนกันเลยสำหรับราคารุ่นฉลองครบรอบ 30 ปีนะครับจะอยู่ที่ 900,000 ต้นๆ จนถึง 1 ล้านต้นๆ นั่นเอง แน่นอนนะครับว่ารถมีจำนวนจำกัดสามารถไปสอยได้ตามใจชอบ โดย Kia Sportage ทั้งเวอร์ชันปี 2024 ที่มีการอัพอุปกรณ์อีกนิด กับเวอร์ชันฉลองครบรอบ 30 ปีก็เริ่มทำตลาดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับรุ่นอื่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังในภายหลังกันนะครับ